สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้นะคะ เราจะมาแชร์เทคนิควิธีการล้างไก่ยังไงให้หมดกลิ่นคาวนะคะ เพราะว่าบางทีไก่เนี่ยเราซื้อมาจากตลาดแล้วเราก็แช่ตู้เย็นไว้หลายวัน เวลาเรานำออกมาเนี่ย มันก็จะมีกลิ่นเหม็นกลิ่นคาวนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยค่ะ วันนี้เราจะนำเสนอ 3 วิธีด้วยกันนะคะ ใครชอบวิธีไหนก็เลือกวิธีนั้นได้เลยค่ะ วิธีแรกนะคะก็ให้เรานำเกลือนะคะ ใส่ลงไปค่ะ วันนี้เราใช้ไก่ 8 ปีกนะคะ ก็จะใช้เกลือประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะเค็มนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ไปล้างออกอยู่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ให้เราคลุกแบบนี้เลยนะคะ คลุกไปทั่วๆเลยค่ะ พอดูว่าคลุกทั่วแล้วนะคะ ให้เราพักเขาไว้แบบนี้นะคะ 5 นาทีค่ะ พอครบ 5 นาทีแล้วนะคะ ก็ให้เรานำมาล้างทำความสะอาดนะคะ ล้างหลายๆน้ำเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ เราก็จะได้ไก่ที่สะอาดไม่มีกลิ่นคาวนะคะ สามารถนำไปประกอบอาหารได้เลยค่ะ คราวนี้เรามาดูวิธีที่2นะคะ วิธีที่2เราก็จะใช้แป้งมันเนี่ยค่ะ นำลงไปขยำคลุกๆนะคะ ก็จะใช้ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วก็เติมน้ำลงไปค่ะ แล้วก็แช่ไว้อย่างนี้ประมาณ 5 นาทีนะคะ ครบ 5 นาทีแล้วนะคะ ก็นำมาล้างทำความสะอาดได้เลยค่ะ ก็ล้างจนกว่าน้ำจะใสเลยนะคะ นี่นะคะ แค่นี้เราก็จะได้ไก่ที่สะอาด ไม่มีกลิ่นคาวแล้วค่ะ คราวนี้เรามาดูวิธีการที่3นะคะ ให้เราเติมน้ำลงไปให้ท่วมไก่เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูค่ะ วันนี้เราจะใช้ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็แช่ไว้แบบนี้ประมาณ 5 นาทีค่ะ พอครบ 5 นาทีนะคะ ก็ให้เราล้างทำความสะอาดได้เลยค่ะ ล้างหลายๆน้ำเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าไก่จะเปรี้ยวจากน้ำส้มสายชูนะคะ ไก่จะไม่มีกลิ่นไม่มีรสเปรี้ยวเลยค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็น 3 วิธีที่จะล้างไก่ให้สะอาดหมดกลิ่นคาวนะคะนำมาทำอาหารได้อร่อยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ชอบวิธีไหนก็เลือกวิธีนั้นได้เลยค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ขวดพาเที่ยวเพื่อชมคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ ขอบคุณครับ